เรื่องภัยแล้งนะตอนนี้หนักหนาสาหัสสากรรจ์มากและก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้รัฐนาวาของลุงตู่นี่ ต่อยไม่ครบยกก็ได้นะครับเพราะว่าโอ้โหหนักมากจริงๆฮะ เมื่อวานนี้ครับนะฮะที่ทำเนียบรัฐบาลครับคุณนฤมล ภิญโญสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีฮะเขาแถลงนะครับภายหลังเป็นประธานการประชุมครับการประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้การแก้ปัญหาภัยแล้งนะฮะบอกว่ารัฐบาลยืนยันนะครับว่าน้ำอุปโภคและบริโภคปีนี้เนี่ยจะมีใช้ตลอดทั้งปีนะฮะน้ำกินน้ำใช้มีใช้ทั้งปีส่วนน้ำสำหรับทำการเกษตรครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะรณรงค์ขอความร่วมมือทางเกษตรกรเพื่อสร้างการรับรู้ต่อไปก็ประมาณว่า
ครับ
กินใช้ ปีนี้เอาอยู่แต่น้ำทำการเกษตรไปรดต้นไม้รดต้นข้าวใน ทำนาปีต่างๆนาปังต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ
ลุ้นเอาแล้วกันพูดกันง่ายๆนะก็พูดอย่างนั้นนะมันก็ต้องไปตีความอย่างนี้นะฮะ
ใช่เพราะว่ามีการผมว่ามีการห้ามตั้งแต่ปีแล้วนะว่านาปังขออย่าปลูก
เออ
แต่ก็ถ้าปลูกก็ต้องรับความเสี่ยงกันเอง
อ่านะครับนี่ฮะส่วนคุณสมเกียรติประจำวงเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเขาก็พูดถึงสถานการณ์น้ำปัจจุบันนี้นะพี่เอครับ
ก็คือ คือเอาเอาตามตัวเลขของรัฐบาลนะครับเขาบอกว่าแล้งไปแล้วเนี่ยสิบแปด
ครับ
ส่วนที่เสี่ยง
สิบแปดจังหวัด
เสี่ยงนี่สามสิบเอ็ด ก็บวกบวกกันได้สี่สิบเก้าจังหวัดเข้าไปแล้วครับ
อืม อืม
เนี่ยที่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างถ้าเป็นภาพที่อย่างมีน้ำในคูคลองแล้วน้อยลงเนี่ยถือว่ายังเสี่ยงยังไม่ถือว่าแล้ง
ครับ
นะฮะ ก็ พอพอพอถึงในคูคลองน้ำไว้อันนี้เราก็ต้องไปไล่ดูแล้ว
อืม
ทางทางรัฐบาลเนี่ยได้ได้เทงบใหม่นะครับทางโดยจะให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยนั่งหัวโต๊ะเลยว่าจะเทงบประมาณมาอีกหกหมื่นล้านบาทนะครับ
บิ๊กป้อมเป็นเป็นประธานเรื่องนี้อ่ะแก้ภัยแล้งฮะ
ใช่ครับ โดยก่อนหน้านี้ เทไปแล้ว หนึ่งพัน ล้านบาทขุดบ่อบาดาล
อืม
ขุดบ่อบาดาลทั่วประเทศนะครับ ไอ้หกหมื่นล้านบาทเนี่ยเขาจะวางแผนบูรณาการแหล่งน้ำโดยยั่งยืนนะครับ คือจะทำต่อเนื่องไปถึงปีหกสี่เลย ก็ ก็เรียกว่า ทุ่มงบประมาณกันมหาศาลนะครับ
ผมว่าเอาหกสามให้รอดก่อนดีกว่าวะ
หก
จริงนะ
หก
คือเอาเนี่ยเอาวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยให้รอดก่อน
ฮะ
น้ำประปาเค็มเอาให้หายเค็มก่อนนะฮะ
อ่ะ
ในในแอ่งน้ำต่างๆเขื่อนต่างๆเนี่ยเอาให้รอดก่อนดีกว่า หกหมื่นสามพันล้านบาทนี่มันเยอะมากนะคุณเก่ง เขาจะเอาไปทำอะไรเนี่ยเขาแจกแจงหรือยังเนี่ย
ก็
ยังครับ
มัน
ไม่
มัน
ผมก็สงสัยนะเพราะว่ามันก็เป็นเงินภาษีของพวกเรานะ
ใช่แล้วก็จริงๆไอ้ภัยแล้งเนี่ยด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยมันคาดการณ์ล่วงหน้าได้ไง
เออ
มันรู้ล่วงหน้าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแหละมันจะแล้ง
เออมันทำได้มันเตรียมได้
จริงๆมัน มันน่าจะมีมาตรการมามากมากกว่าทุกวันเนี้ยที่เป็นอยู่
ใช่นะฮะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ เรานะเราเนี่ยไม่ได้ขาดแคลนน้ำหรอกประเทศไทยไม่ได้ขาดแคลนน้ำนะ
อืม
แต่ขาดแคลนรัฐบาลที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องน้ำอะ เข้าใจปะ
จริงๆเขามีกรมชลประทานดูอยู่นะ
อืม
หรือการกรมชลประทานเขาก็ต้องอ่านข่าวนะคนเราเหมือนเราอยู่กับข่าวเนี่ยเราก็ต้องรู้ข่าวนี้ทิศทางไหนคนอยู่กับน้ำก็ต้องรู้ว่าปีนี้มันน้อยมันมากเราต้องเก็บประมาณไหน
เออ เออจริงเออจริงจริงพี่เออ
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวต่อหน่อยนิดนึงแล้วก็
ครับ
สำหรับอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่หรือเขื่อนเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
เอาเรียกความจุที่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์นะเอาที่เราคุ้นหูกันเลยนะครับ
ครับ
เขื่อนภูมิพลเหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ลองนึกภาพดูเขื่อนภูมิพลกว้างใหญ่ขนาดไหน
เออ
น้ำเหลือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เคยไปดูตอนที่ผมเคยไปดูตอนที่หน้าน้ำนะ
น้ำปิ่มแล้ว
โอ้โหเรานึกภาพคือเราไม่สามารถมองได้ไกลขนาดนั้นนะคือเราไม่เคยมองอะไรที่ไกลๆขนาดนั้นมันใหญ่จริงๆนะฮะ
ใช่ครับ เขื่อนสิริกิติ์ก็เหลือ ยี่สิบแปด
โอ้โห
เขื่อนลำพะเพิงลำพะเพิงนี่อยู่อยู่ข้างๆเขาใหญ่เหลือสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
แล้วเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ที่อยู่ภาคกลางเนี่ยซึ่ง
ลพบุรี
ซึ่งพวกเราจะคุ้นหูกันมากมีทุ่งทานตะวันสวยๆนะ
ครับ อันนี้เขื่อนในพระราชดำริเลย
เหลือยี่เหลือยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์เหลือยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งซึ่งน่ากลัวมากครับ
อืม
มาแล้วก็มาถึงแล้วก็สำหรับเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยโอ้โหตอนนี้วิกฤตมากนะเพราะระดับน้ำเนี่ย ต่ำที่สุดในรอบห้าสิบสามปี ก็คือทำให้พระอุโบสถวัดวุฒิศิลปะชัยบ้านโคกใหญ่หลังเก่าซึ่งอายุร่วมร้อยปีเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนก่อนจะเป็นเขื่อนเนี่ยเป็นเป็นวัด
อืม
แล้วก็จมอยู่ใต้น้ำจมใต้น้ำในเขื่อนนี่ลึกมาก
คือ คือพอมาสร้างเขื่อนเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องเรียกว่าอ่าเรียกว่าต้องปิดวัดนี้ไปอ่ะนะเพราะว่าเขื่อนเนี่ยอ่ะพื้นที่ของเขื่อนเนี่ยมันมันคุมวัดนี้ไปด้วย
ใช่ครับ
คือไม่เคยเห็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าบัตรโบสถ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออซุ้มประตูหรืออะไรสักอย่างเนี่ยโผล่ขึ้นมานี่โผล่ขึ้นมาเลยอ่ะ
คือเขื่อนเนี่ยอยู่ก้น วัดเนี่ยอยู่ก้น
แน่นอนก็อยู่ก็อยู่ติดดินอ่ะ
ก้นเขื่อนเลย ใช่ครับเพราะว่าแล้วปริมาณน้ำ คันนี้น้อยมากจนโผล่ขึ้นมาได้แสดงว่าน้ำเนี่ย
อันนี้ที่จังหวัดหนองบัวลำภู
ใช่ครับเหลือเหลืออยู่เป็นเมตรแล้วนะครับเหลืออยู่นั้นไม่น่าจะถึง
ครับ
ห้าหกเมตรแล้วล่ะระดับก้นอ่างนะครับ
อืม เนี่ยฮะ อืม
ส่วน ส่วนเรื่องงานน้ำประปานะครับวันนี้เมื่อวานคุณนิพนธ์บุญญามณี
ครับ อืม
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยเข้าไปดูที่โรง โรงงานผลิตน้ำประปาของมหาสวัสดิ์ อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีครับในเรื่องปัญหาประปาเค็มเนี่ยครับ
ครับ
เขาก็บอกว่า ทางประปานี่เขากำหนดแผนไว้สามอย่างคือระยะสั้นระยะสั้นก็จะเปิดจุดบริการให้น้ำดื่ม
ครับ
แล้วก็แจกน้ำนะครับระยะกลางก็จะผันน้ำจากแม่น้ำแม่กลอง เข้ามาไล่น้ำเค็มแล้วก็เพื่อเป็นเติมปริมาณน้ำประปานะครับ ส่วนระยะยาวก็คือ ก็คือการ การปรับ การปรับปรุงกิจการนะทั้งหลายเนี่ยครับ
อืม
ส่วนส่วนแผนสุดท้ายที่จะใช้คือแผนสูบน้ำบาดาลมาทำน้ำประปา
อืม
ซึ่งในกรุงเทพเนี่ยจะเป็นเป็นอะไรที่เสี่ยงมากเพราะว่าชั้นบาดาลเราจะนิ่ม
ครับ
ครับ
อืมแล้วเขาบอกว่าเขาใช้งบขุดบ่อหนึ่งเนี่ยหนึ่งล้านบาทใช่ไหม
โอ้โหเนี่ยน่าจะ
ใช่ไหม
น่าจะลงไปถึงแกนโลกเลยนะครับหนึ่งล้านบาท
<laughs> จริงๆขุดไปสักประมาณสัก สามสิบเมตรก็จะเจอแล้ว
ใช่ บ่อบ่อชาวบ้านทั่วไปเนี่ย ประมาณสองหมื่นนี่ก็ได้ละ
นะฮะ
ฮะ
แล้วจะขุดไปถึงไหนเนี่ยขุดไปทะลุอเมริกาเลยหรือไงเนี่ย
เขา
ไปขอน้ำจากอเมริกาส่งมาไง
ก็อาจจะใช้ใช้ทั้งจังหวัดใช้ทั้งอำเภออย่างนี้ก็ต้องลึกหน่อย
เอา